สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับ วันนี้พรานหมีก็มีออเดอร์ผักหนามนะครับ ก็เลย จะมาเก็บผักหนาม ให้คนที่สั่งนะครับผม ก็เก็บไม่เยอะนะผมประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับ ไป เดี๋ยว ลงไปเก็บกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ ผมจะหาหน่อไม้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นหน่อไม้ไร่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ นี่ก็มีกระต่ายน้อยคอยรักนะครับผม ไป ป่าผักหนามก็ ยังรกอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย โอ้โห ผักหนามก็ยังค่อนข้างจะรกอยู่เหมือนเดิม นี่ครับผม ลงมาปุ๊บก็ได้เลยนะครับ ผักหนาม นี่ หน่อสวยๆเลยนะครับ ไปใส่กระตาของผมเลย นี่นี่ก็เป็นตะกร้าผมนะครับ ก็จะหาเลาะตรงบริเวณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะพอมีให้เก็บหรือเปล่านะครับ ได้สัก ค่าน้ำมันรถก็เอานะผม น้ำมันรถก็ลิตรละประมาณสี่สิบนะครับ เดี๋ยวหาค่าน้ำมันรถก่อน โอ้ จริงๆผมว่าจะมาถางป่าผักหนามอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีเวลานะครับผม ก็ ยังไปหาหน่อไม้ขายอยู่นะครับ นี่เป็นรายได้เสริมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะครับแต่ว่าแดดยังร้อนจ๋าอยู่เลยเมื่อคืนนี้ก็ หนาวนะผมอากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะครับประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดองศานะครับผมเมื่อคืน นี่โอ้โห ผักหนามสวยๆนะผมกินกับลาบกับก้อยนะ ทั้งมีเอ่อเอาไปดองด้วยเอาไปดองก็อร่อยนะผมผมเคยเอาไปดองแล้วนะ ผมเคยเอาไปดองให้คุณไอแบ็กชิมนะผม ก็หมดนะครับเอาไปกินกับเมี่ยงแล้วก็ส้มตำนะครับผมอร่อยมากๆนี่ โอ้ยเกือบมีดบาดมือผมนะครับเมื่อกี้ โอ้โห หน่อใหญ่ๆเลยนะครับผมเนี่ย หักเสียงดังตับดังตับเลยนะครับ นี่ครับผมอ๋อมีแต่ยอด หน่ออวบๆเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผม เก็บแป๊บเดียวนะครับผมเนี่ย กำละห้าบาทสิบบาทนะครับผม พอได้เป็น ค่าน้ำมันรถนะครับ พรานหมีก็หารายได้ ทุกอย่างนะผมที่เป็นรายได้พรานหมีก็จะหา นี่ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นกอหน่อไม้ไร่นะผมไม่รู้ว่า หน่อไม้มันออกหรือยังนะ ก็จะหาหน่อไม้ไร่ไปแกง หน่อไม้ไร่แกงอร่อยมากๆเลยนะครับผม โอ้โห หน่อไม้ไร่กำลังออกครับทุกคน ปาดนี่ไงเนี่ย กอที่หนึ่งหน่อที่หนึ่ง หน่อที่สองนะครับโอ้ยมามาเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมจะไปเอามีดนะครับผมเอามีดเพื่อที่จะมาเอาหน่อไม้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะเอาหน่อไม้แล้วก็ผักหนาม เป็น วิถีชีวิตแบบง่ายๆของพรานหมีนะผม ก็คือไม่ได้ขึ้นเขาแต่อย่างใดนะครับวันนี้ก็ มาลงห้วยนะครับผมลงห้วยใกล้ๆบ้านสวนนะครับ นี่ หน่อไม้ครับผมโอ้โห อันนี้คือ หน่อสวยๆเลยนะครับผมสองหน่อเลยนี่จริงๆคือมันต้องอ่า ใช้ เสียมนะผมมาสับหน่อไม้นะ โอ้โอ้ยมีดผมโอ้ยคดเลยนะครับผม ไม่รู้มันเป็นยังไงนะมีดเล่มนี้โอ้โห เรียบร้อยครับผมโคตรมาแนวเลย ก็น่าจะคงได้หักเอานะครับผม อืม เนี่ย เสียดายมากครับผม ได้หักเอานะครับหน่อไม้นี่ โอ้ย อุตส่าห์ว่าจะเอาเง่ามันด้วยนะครับผมนี่ โอ้ยไม่ได้ครับผมเดี๋ยวก็หักเอาเหมือนเดิม ก็จะหักเอาลึกๆนะครับผมแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะ เอ่อมีคายนะผมนี่ หน่อไม้ไร่มันจะมีคายนะครับ เอาไป นี่ครับผมหน่อนี้ก็ยังมีอยู่นะ ลงมา โดนจังหวะคนไม่หานะครับผม นี่อุ้ยเสียดายมากเลยถ้ามีเสียมนี่ผมเอาเสียมงัดเลยนะ แต่ว่าหน่อไม้ไร่นี้มันค่อนมีเอ่อค่อนข้างมีมดนะผม โอ้โห โอ้ยมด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 ครับผม ทั้งมด ทั้งเอ่อ คายหน่อไม้นะครับ เนี่ย โอ้ยหน่อสวยๆเลยนะครับผม ตรงนี้คือมันใกล้น้ำนะครับมันก็เลย ออกแล้วนะ วิถีชีวิตพรานหมีนะผมหาอยู่หากิน เดี๋ยวรอ ไปดูกอข้างบนก่อนนะครับผมว่า มันจะออกไหมนะ เหงื่อคือท่วมหัวแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ท่วมหน้าท่วมตาผมแล้วนะ ก็ค่อนข้างที่จะร้อนพอตัวนะครับผม ก็ต้องม่นนะครับม่นม่น ไม่รู้ว่ากอนี้จะมีหรือเปล่านะครับอ๋อไม่มี กอนี้ไม่มีนะครับ ผักหนามก็เต็มนะครับผมนี่ป่าผักหนามทั้งหมดเลยนะ วันนี้ก็หาทั้งผักหนามหาทั้งหน่อไม้ไร่ อึ๊บ ก็จะมีในส่วนของชาวบ้านนะครับผมที่เข้ามาหาด้วยนะ โอ้ยผมกายได้ยังไงนะผม เนี่ย หน่อไม้นี่ โอ้โห มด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 นะครับผมก็คือเอาก็ต้องเคาะ โอ้ย ผักหนามผมจะ ได้ออเดอร์ไหมนี่ตอนนี้ก็คือค่ำลงมาแล้วนะครับผม อากาศก็เริ่มมืดลงมาเรื่อยๆแล้วไป เดี๋ยวเก็บผักหนามก่อนครับผม นี่ หน่อไม้ก็ได้ผักหนามก็ได้นะครับแต่ว่าผักหนามมัน standby อยู่แล้วนะครับผมก็คือถ้าขยันเก็บ ก็ได้นะครับผมผักหนาม โอ้โห ออกมาจาก ออกมาจากดงผักหนามเมื่อกี้นะเอ้ยออกมาจากดงอ่า หน่อไม้เมื่อกี้นะครับนี่ โอ้ไม่ใช่ละเดี๋ยวจะให้ดูหน่อไม้นะครับผม นี่ หน่อไม้สวยๆนะครับผมเป็นอ่า หน่อไม้ไร่นะครับ แต่ว่าหน่อไม้ไร่มันจะเป็นขนนะผมเนี่ย แต่ว่าอร่อยนะผมเป็นขนแต่ว่าอร่อยเหมือนกัน อันนี้ก็ได้สี่หน่อนะครับผมเดี๋ยวไปหา เพิ่มนะครับ ตอนนี้ผักหนามก็ ค่อนข้างที่จะ นี่นี่นี่ผักหนามครับผมเนี่ย หน่อน้อยๆนี่ก็ได้นะผม เสียงดังตับดังตับเลยโอ้โห ใครที่ต้องการผักหนามก็สั่งพานหมีได้นะครับผมสั่งจองกับพานหมีได้เลย พานหมีช่วงนี้ รับงานนะผม <laughs> นี่ เออโอ้แต่ว่าผักหนามมัน มันค่อนข้างที่จะ เก็บยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีหนามนะกว่าจะได้แต่ละเส้นแต่ละเส้นมันก็ยากอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าลำเก๋มันยิ่งเก็บยากนะครับ มันบานแบบนี้ก็ได้อยู่นะ เอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกนะผม อันนี้ผมก็จะแบ่งไปกินกับน้ำพริกด้วย แล้วก็ อีนี่ ปลาทูเค็มไอปลาทูปลาไปซีเค็มนะผม ก็จะไปกินด้วยนี่ ผักหนามพร้อมกับกระต่ายสวยๆกระต่ายน้อยผมเสียดายมากๆเลยนะครับกระต่ายกระต่ายน้อยผมก็หายนะครับผม ถ้ากระต่ายน้อยนะไม่หายก็คือโอ้ยหมานมากเลยนะครับกระต่ายผมใส่อะไรก็หมาน นี่ หืมบอนก็สูงแล้วนะครับผมเนี่ย ต้นบอนก็สูงสูงสูงกว่าผมอีกนะตรงบริเวณนี้ โอ้ย ไปเก็บผักหนามต่อครับผม อือหือ โอ้โห ตรงบริเวณนี้คือ เหมือนน้ำมันจะเยอะนะครับผม จะท่วมรองเท้าบูทผมละ มันดูดนะผม มันก็จะ เดินยากนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวกลับจากเดี๋ยวเด็ดลงไปเรื่อยๆนะผม จนกว่าจะถึงป่าหน่อไม้ไร่อีกตรงนึงที่หนึ่งนะครับผม ตรงบริเวณนั้นนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักหนามก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันจะค่ำเพราะว่า พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแล้วนะครับ โอ้โห หน่อไม้ไร่ก็ออกแล้วนะครับผม เดี๋ยววางกระต่ายผมก่อน เนี่ย อึ๊บ โอ้โห นี่ครับผม แต่ว่ามัน เออเริ่มยาวแล้วนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะ เอาไปใบเอา โอ้โห โอ้ย มด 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 มดครับผม ก็คือ โอ้โห ถ้าหักเราก็ต้องรีบนะครับผม เพราะว่ามดค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย นี่ หน่อนี้นะผม โอ้ย เสียดายผมไม่ได้เอาเสียมลงมาด้วยนะ อือหือ อันนี้ก็ยาวแล้วนะครับ อือหือ โอ้โห มด มด มดครับผม เดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อน โอ้โห มดครับผมโอ้โห มด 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 มดมันค่อนข้างเยอะนะครับ ในหน่อไม้ไร่นะครับผม ก็คือ ถ้าได้แล้วต้องเคาะนะครับผม เนี่ย มันก็จะมีในลักษณะประมาณนี้นะครับ หน่อไม้ไร่ แต่ว่ามันจะมีขน ยาวแล้วก็เอาได้นะผม ก็จะไปใบเอาป้องเล็กๆ แบบนี้นะครับนี่ ใบเล็กๆ ตรงป้องนี้ โอ้ เข้าฮอต เข้าแม้แต่หัวผมแล้วโอ้ย อือหือ อืม อืม โอ้โห มด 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 ไม่รู้ว่าที่อื่นมีมดไหมครับผม แต่ว่าที่บ้านผมก็คือถ้าเป็นหน่อไม้ไร่มดจะเยอะมากๆเลยนะ ก็ยังเหลืออีกข้างในอยู่นะผม เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเข้าไปเอายังไงนะ เดี๋ยววางเอ่อนี่ผมก่อน เดี๋ยวเข้าไปเอาข้างในนะผม มันมีอีก หลายหน่ออยู่ โอ้โห นี่ครับผม โอ้ หน่อไม้ไร่ออกเยอะมาก แต่ว่า ต้องเบาๆนะผม เพราะว่ามดนะ โอ้โห เตรียมตัวเดินทางได้ อือหือ มด อ่ะ ได้แล้วครับหนึ่งหน่อ แล้วก็จะเอาอีกหนึ่งหน่อนะ แต่ว่าไม่อยากทำให้มดมันตื่นนะผม มันเอายากมาก นี่อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับผม แต่ว่าต้องเคาะมดออกนะ เนี่ย หน่อสวยๆเลยนะครับ อึ๊บทิ้งออกไปเลย แล้วก็มาเอาอีกตรงนี้นะครับโอ้มันต้องได้ม่นนะครับผมนี่ ม่นป่ามดเข้าไป อันนี้ก็ใช้ตีน ยันเลย อือ เห็นไหมครับผม มดคือแตกกระจุยเลยนะครับผมตรงบริเวณนี้ โอ้โห ได้นิดเดียวนะครับผม มดมดเดี๋ยวก็ทิ้งออกไปเลยนะครับผมอึ๊บ ทิ้งออกไปฝั่งนั้นนะครับ เนี่ย คือต้อง เอ่อเร่งรีบเลยนะครับผม หนึ่งสองโอ้ไม่ได้ครับผมหมดออกมาแล้ว อือหือ หมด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 ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห มดไต่เร็วมาก โอ้โห ทำไมที่อื่นไม่เห็นมีมดเลยครับผม แต่แถวผมทำไมมีมดเยอะจัง อึ๊บ อื้อ อ้อ โอ้ยรอบหน้าผมต้องใช้เสียมแล้วครับผมไม่ไหวละ มันได้น้อยนะครับผม อันนี้คือป้าผมอยากเอาไปต้มนะผมเอาไปแกงต้มได้แกงได้นะผม คือหน่อไม้ไร่นี่ค่อนข้างจะอร่อยนะครับแต่ว่ามันเอายากนิดนึงเพราะมันมีมดนะครับผมในหน่อไม้ไร่มันจะมีมด ไม่รู้ว่าเป็นเขาเรียกเป็นมดอะไรนะครับผม เนี่ย อึ๊บได้แล้วก็ขว้างออกไปฝั่งนั้นเลย แล้วผมก็จะ มุดออกไปรูเดิมนะผมนี่ ตรงที่ผมมานะ อึ๊บ อ้า อ้าวหน่อไม้ผมทิ้งมา ไม่รู้ไปไหนแล้วครับผม เนี่ย หน่อที่หนึ่ง หน่อที่สอง ว้าวเนี่ยครับผม พอได้อยู่นะเนี่ย ปึ๊บ โอ้แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็มีนะผมผักหนามก็ เพิ่งได้ประมาณสักสิบบาทนะครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่านะครับผมมันต้องใช้เสียมนะ เนี่ย มันต้องใช้เสียมเอ้ย มันต้องใช้เสียมนะครับผม นี่ครับผม หน่อไม้โอ้โห นี่ มันหมานครับวันนี้ ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งผักหนามนะครับ จุดจวนเลย อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนพอตัวนะผม ใส่รวมกันไปเลยนะผม โอ้ไม่ได้ครับผมอันนี้ต้องหัก อืม อืม โอ้โหมดก็เยอะนะผมอากาศก็ค่อนข้างจะอบอ้าวนะผมเดี๋ยวผมก็จะไปหาหน่อไม้อีกกอหนึ่งนะครับผม แล้วค่อยมาเก็บผักหนามต่อนะ เพราะว่ามันใกล้ๆกันเองครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าผักหนามทั้งหมด นี่หน่อไม้ก็จะอยู่ในกระตาผมนะโอ้ย เหมือนฝนจะมาแล้วนะครับผมนู่น ท้องฟ้าสวยนะครับผม มืดครึ้มเหมือนฝนกำลังจะตก โอ้โห ไปไป ต้องรีบครับผม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะผมเป็นดอกสีม่วง โอ้ มาเจอหน่อไม้อีกแล้วครับผม โอ้ มันหมาหน่อไม้ครับผม นี่ โอ้โห แต่ว่ามดนะครับ โอ้โห แค่ซูนนิดเดียวนะผมมดก็ไต่แล้ว แต่ตัวนั้นรู้สึกว่ามันยาวเกินไปนะผมก็จะไม่เอานะ ก็จะเอาได้แค่หน่อเดียวนะผมแต่ว่ามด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  เอาปุ๊บก็ต้องเคาะ ไม่รู้ว่ารังอะไรนะครับตัวโมเดลนี้ เออมดมดมด โอ้ไม่ไหวครับผม เดี๋ยว วันหลังค่อยมานะครับต้องเอา ต้องเอาเสียมนะผมมาสับนี่หน่อไม้ก็พอแกงแล้วนะครับ เป็นหน่อไม้ไร่นะแล้วผมก็จะ หาหน่อไม้อ่าเนาะหาหน่อไม้ หาผักหนามต่อนะครับผม มันหมานนะวันนี้ เอาแค่พอแกงก่อนนะครับผมวันใหม่ค่อย มาใหม่นะผมเพราะว่า รู้สึกว่าตัวนี้คือมืดฝนมาแล้วนะครับผมเนี่ย เหมือนมืดฝนเดี๋ยว เก็บผักหนามต่อครับผม นี่ ผักหนามผักหนามยั่วๆนะครับผม เดี๋ยวเอาไปค่อยไปล้างเอานะครับก็ใส่รวมๆกันเลยเพราะว่าผมไม่ได้ถือถุงลงมาด้วยนะครับ นี่ โอ้โห เสียงดังแต๊บเลยนะครับพอผักหนามนี่ อันนี้ก็กำลังสวยๆนะครับ นี่ หน่อสั้นๆตะมุตะมิมากๆเลยนะครับ หาอยู่หากินตามภาษาพรานหมีนะผม บ้านพรานหมีก็คือ เลาะทุ่งก็ได้กินแล้วนะครับ ไม่ต้องไปไกล แต่ว่าถ้าเป็นหน่อไม้ลวกนะผม หน่อไม้ลวกหรือว่าหน่อไม้โฮะภาษาบ้านผมนะ ก็จะไปเอาอยู่ที่ภูเขานะครับผม แต่ถ้าเป็นหน่อไม้ไร่หรือหน่อไม้บง หน่อไม้เอ่ออย่างอื่นก็จะลงมาหาที่ห้วยนะครับ ลมก็ไม่ค่อยจะมีนะครับผม เหงื่อผมเต็มหน้าหมดแล้ว เก็บครับผม เนี่ย ไม่รู้ว่า ผักหนามผมจะได้เยอะไหมนี่ กลัวฝนตกห้ามก่อนนะครับ ไปรีบไปเก็บผักหนามครับผม ผมมัวแต่ขี้คุยอยู่ตรงนี้ก็คือไม่ได้เก็บสักที อือหือ มดนี่ครับผม ก็คือจับหน่อไม้กอหน่อไม้ช่วงนี้ปุ๊บก็คือมดเลยนะ ถ้าเป็นหน่อไม้อย่างอื่นมดจะไม่ค่อยมีนะผม นี่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงอยู่ในหน่อไม้ไร่นะ เดี๋ยววางตะกร้าผมไว้นี่ก่อน ทีนี้ก็หาผักหนามนะผม นี่ ผักหนามสวยๆ ก็จะได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้านะผมตรงบริเวณนี้ เพราะว่าชาวบ้านลงมา ตัดหญ้าให้วัวนะครับ ถ้ามันมีเสียงเครื่องตัดหญ้าดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาถางป่าผักหนามครับผม ไม่ไหวแล้ว ก็คือ ค่อนข้างที่จะรกมากนะผม รกจริงๆรกแบบมันก็จะ เอายากนะผม ถ้ามันรกขนาดนี้นะ มันยากต่อการหานะครับผม มันไม่ได้ยากอย่างอื่นนะ การหาด้วยแล้วก็การเด็ดด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะ มือผมจะไปโดนต้นที่แก่แล้วผม แล้วมันก็จะ หนามมันก็จะจิ้มมือนะผม ทิ่มมือมันก็จะ มีเลือดออกมา นี่ ถ้าผักหนามเนี่ยคือหาแป๊บเดียวนะผม ก็ได้ละ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็น เขาเรียกยังไงดี แต่ถ้าถางนะครับผม ถางให้มัน ถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็คือตัดใบมันทิ้งนะผม ตัดใบตัดต้นมันทิ้งมันก็จะโป่งมาใหม่ แทงออกมาใหม่มันก็จะเยอะนะครับผม ท่านนี้ก็พูดบ่อยเกินนะครับผม สงสัยดีดกาแฟนะครับ ก็เพิ่งกินกาแฟมา เมื่อกี้นะครับผม กาแฟก็ใกล้จะหมดละ อึ๊บ โอ้โห ถือกล้องไปด้วยถ่ายไปด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะครับผม กลัวท่านผู้ชมเวียนหัวนะครับ นี่ อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับผม ห้าบาทนะ เพิ่มอีกสักนิดนึงก็จะได้สิบบาทนะครับผม ภารกิจวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะผม ก็จะมีเอ่อ ตัดหญ้านะครับผม ตัดหญ้าสวนยางบ้าง แล้วก็ ทำอย่างอื่นบ้างนะผม ช่วงนี้งานพรานหมีก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ยังไม่ได้ไปหาหน่อไม้บนภูเขาเลยนะครับผม ตั้งแต่คุณไอแบ็กมาก็ยังไม่ได้ไปหาเลย เดี๋ยวรอดูสักอีกวันกว่าๆนะผมก็จะ ขึ้นไปหาหน่อไม้ดู หรือถ้า ออเดอร์นะผม ถ้าออเดอร์เข้าก็จะไปหาใกล้ๆนะผม กับหาหน่อไม้อันให้ป้าเขาแล้วก็สิเมือ ครับผมสำหรับผมพรานหมีนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจ มาเก็บผักหนามตามออเดอร์นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของหน่อไม้นะผมที่ เอาไปต้มนะครับผม เอาไปต้มไปแกงนะครับ ป้าผมอยากได้หน่อไม้ไร่นะผม ผมก็เลยลงมาหาอยู่ที่ลำห้วยนะครับผม ผมก็จะรีบเก็บผักหนามอีกประมาณสามกรัมนะผม ก็เลยไม่สะดวกที่จะถ่ายนะผม ก็เลยจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามการรับชมจบคลิปนะผม อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับ อี พี นี้พรานหมีก็สวัสดีครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ นี่หน่อไม้กับผักหนามครับผม